สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มเจลีกแน่ผู้บริหารซัปโปโรนะครับพร้อมปั้นสุภโชคสารชาติให้มีมูลค่าปั้นให้มีมูลค่าสปอร์ตฮอสิกนะครับสื่อของประเทศญี่ปุ่นออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของผู้บริหารของสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติรวมไปถึงการเดินทางมาเยือนประเทศไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมาว่าเป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้แฟนบอลในเมืองไทยรู้จักซัปโปโรมากขึ้นและจะต่อยอดทางด้านอื่นๆให้ได้อีกมากมายครับฮิโรคาสึมิคามินะครับผู้บริหารของคอนซาโดเลซัปโปโรเปิดใจว่าผลการแข่งขันอาจจะไม่เป็นที่น่าพอใจโดยแพ้บุรีรัมย์ 2-5 แต่ในสนามเราเห็นแฟนบอลชาวไทยสวมเสื้อของซัปโปโรเป็นจำนวนมากแม้ว่าชนาธิปจะได้รับความนิยมชมชอบมากในความรู้สึกผม แต่สุภโชคเองก็น่าทึ่งผมต้องการให้สุภโชคมีบทบาทมากขึ้นในซัปโปโรและนำทีมชาติและตั้งเป้าว่าสักวันเราจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ดีด้วยความพยายามของเราและพันธมิตรสำหรับการสื่อสารทางด้านธุรกิจในท้องถิ่นได้โดยเชิญบริษัทพันธมิตรหลายแห่งนายกเทศมนตรีของเทศบาลในฮอกไกโดนักธุรกิจการท่องเที่ยวและบริษัทนำเที่ยวในประเทศไทยนะครับได้มีการหารือเกี่ยวกับวิธีการรับนักท่องเที่ยวเข้าหาเรานะครับซึ่งมีแนวโน้มที่จะจับคู่กับธุรกิจกับบริษัทในประเทศไทยและสโมสรจะนำไปสู่การเป็นหุ้นส่วนใหม่อีกด้วยทุกคนมีความสุขที่ได้กลับมาเป็นพลังของฟุตบอลก็เรียกได้ว่าถือว่าฤดูกาลหน้าเราจะได้เห็นสุภโชคลงเล่นมากขึ้นนะครับดังแน่นอน เสริมคมเลข 2 อดิศักดิ์ไกรสอนตกเป็นเป้าหมายของลำพูนสนคว้าตัวมาร่วมทีม กองหน้าของกิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากทัพราชันโคขาวอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับกองหน้าของเมืองทองยูไนเต็ดก็ตกเป็นข่าวว่าสโมสรลำพูนวอริเออร์ทีมในศึกลีโวไทยลีก 2022-2023 สนใจคว้าตัวไปร่วมทัพในช่วงเลกที่ 2 ปัจจุบันนะครับอดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าในวัย 31 ปียังเหลือสัญญากับเมืองทองยูไนเต็ดและจะหมดสัญญากันในช่วงต้นปี 2023 ซึ่งทัพราชันโคขาวต้องการคว้าตัวกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยรายนี้ไปเสริมคมในช่วงเลกที่ 2 เพื่อหวังให้อยู่รอดปลอดภัยโดยที่จะไม่ต้องตกชั้นไปเล่นในศึกดิวิชั่น 1 แทนนะครับ โดยสำหรับผลงานของอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับในศึกไทยลีกกับเมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ลงสนามช่วยทีมไปแล้ว 11 นัดซัดไป 4 ประตูกับ 1 แอสซิสต์นะครับ ลาก่อนกองหน้าทีมชาติไทยประกาศแขวนสตั๊ดเลิกเล่นแล้วสั่งลานัดสุดท้าย ลีซอนธีรเทพวิโนไทยนะครับกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติไทยประกาศแขวนสตั๊ดในวัย 37 ปี แมตช์เจอโคราชอาทิตย์นี้เป็นเกมสุดท้ายในศึกฟุตบอลอาชีพ ทางลีซอร์นะครับตั้งใจที่จะยิงประตูให้ครบ 100 ลูกก่อนที่จะแขวนสตั๊ดแต่ทางคุณแม่บอกว่าตอนนี้ยิงไปแล้วถึง 95 ประตูก็เยอะแล้วเป็นตำนานแล้วตนจึงเลือกเกมไทยลีกที่พบกับนครราชสีมามาสด้า FC ในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้เป็นเกมสุดท้ายของการเล่นฟุตบอลอาชีพ เหตุผลสำคัญที่ทางลีซอร์ได้ตัดสินใจแขวนสตั๊ดในครั้งนี้เนื่องจากมีภารกิจนอกสนามเยอะมากนะครับอาจจะส่งผลกระทบต่อการเล่นฟุตบอลหรือกับทีมอีกด้วยจึงตัดสินใจว่าเลิกเล่นในปีนี้เลยโดยสำหรับลีซอร์นะครับธีรเทพวิโนไทยถือเป็นหนึ่งในกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติไทยผ่านการค้าแข่งกับทีมลูกหนังชั้นนำของหลายทีมเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น BC เทโรศาสนะเมืองทองยูไนเต็ดบางกอกกล๊าส FC ทรูแบงคอกยูไนเต็ดชลบุรี FC และล่าสุดเป็นโปลิศเทโร FC ลีซอร์ยังผ่านการเล่นให้กับทีมในต่างแดนอีกด้วยเริ่มจากการไปเป็นผู้เล่นเยาวชนของทีมคริสตัลพาเลซและเอเวอร์ตันในปี 2002 ถึง 2006 และไปเล่นในลีกเบลเยียมกับทีมเคลีเช่ในช่วงฤดูกาล 2008 ถึง 2009 โดยผลงานการยิงประตูในไทยลีกลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยยิงไป 95 ประตูเป็นรองเพียงแค่สรยุทธชัยคำดีพิภพอ่อนโมและธีรศิลป์แดงดา ในลิสต์ดาวซัลโวคนไทยในประวัติศาสตร์ไทยลีกนะครับ สื่อนอกตีข่าวนะครับ QRB รุกหนักคว้าตัวแบ็คขวาดีกรีทีมชาติไทยกลายเป็นข่าวใหญ่จากทางฝั่งยุโรปนะครับโดยสื่อใหญ่ๆในยุโรปรายงานมาว่าการาบักจ่อคว้าตัวทิสซองโดแบ็คขวาทีมชาติไทยไปเล่นนะครับที่ยุโรป ในรายงานระบุว่าสโมสรคาราบักนะครับทีมชั้นนำในลีกอาเซอร์ไบจานต้องการเสริมทัพผู้เล่นใหม่เดินหน้าเพื่อจะคว้าตัวทิสซองโดแบ็คขวาทีมชาติไทยไปร่วมทีมเพื่อที่จะเติมเต็มทางฝั่งขวานะครับโดยพวกเขามองว่าทิสซองโดแบ็คจอมบุกทีมชาติไทยมีความเหมาะสมที่จะเข้าไปแทนที่มาโกวินเนสวิชนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาของทีมตอนนี้ทิสซองโดครับเพิ่งจะโพสต์เป็นในๆเหมือนกำลังจะแยกทางกับทรูแบงคอกซึ่งสัญญาของแบ็คขวาทีมชาติไทยรายนี้กำลังจะหมดลงกับสัญญาทรูแบงคอกและยังไม่มีท่าทีจะขยายสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดนะครับ ประธานสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยที่เด็ดบุรีรัมย์ทำไมถึงฟิตมากกว่าทีมอื่นๆเตรียมพบกับทีมชาติไทยยุคใหม่ บิ๊กเนเนวินที่ชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกมาเปิดเผยทีเด็ดสาเหตุที่แท้จริงทำไมแข้งบุรีรัมย์ถึงมีความฟิตมากกว่าทีมอื่นๆเนื่องจากมีหลายคนสงสัยทำไมนักฟุตบอลบุรีรัมย์ฟิตกว่าแข็งแรงกว่าอึดกว่าเล่นได้ตลอด 90 นาทีเต็มโดยบิ๊กเนให้คำตอบว่าเป็นเพราะแฟนบอล คำตอบก็คือพวกเรามีพลังวิเศษที่ได้รับจากแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนทั้งที่อยู่ในสนามและอยู่นอกสนามส่งให้ผ่านเสียงเชียร์และกำลังใจเพราะเรามีเราเพราะเราสู้ไปด้วยกันบุรีรัมย์จึงมีพลังเหนือกว่าทีมอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดเจน ทั้งนี้ประธานบุรีรัมย์สายฟ้านะครับยังได้กล่าวอีกว่าทีมชาติไทยยุคใหม่กำลังจะเกิดขึ้น เร็วๆนี้บุรีรัมย์จะมีข่าวดีข่าวใหญ่มาแถลงการให้กับแฟนๆได้ทราบ ถึงความร่วมมือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพื่อพัฒนาทีมชาติอย่างเป็นระบบ โดยใช้ทุกสรรพสัพกำลังและความพร้อมของเราสนับสนุน และร่วมกันสร้างทีมชาติไทยยุคใหม่ขึ้นมา โดยมีเป้าหมายที่จะทำให้ทีมชาติไทยสู้ได้ในทุกชาติในเอเชีย และสร้างความสุขให้แก่แฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ ธนวัฒน์พบปะรุ่นพี่ชนาธิปท่ามกลางกระพือข่าวลือเรื่องการย้ายทีม หลังจากที่เจ้ากันนะครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติไทยจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดจนต้องเข้ารับการรักษาตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและคาดการณ์กันว่าจะต้องพักรักษาตัวถึง 6 เดือนเลยทีเดียวอดช่วยทีมชาติไทยลงเล่นในทุกรายการตลอดปี 2022 แล้วล่าสุดดาวเตะในวัย 22 ปีที่กำลังพักผ่อนหลังเจ็บยาวอยู่ที่ประเทศไทยได้เจอกับแข้งรุ่นพี่ที่ทัพช้างศึกและได้ถ่ายภาพร่วมกันลงในสตอรี่อินสตาแกรมอย่างเจชนาธิป สรงกระสินธ์เพลย์เมคเกอร์ในวัย 29 ปีของคาวาซากิฟรอนตาเร่ทีมแกร่งแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่นที่อยู่ในช่วงพักผ่อนที่เมืองไทยเช่นเดียวกันโดยสำหรับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับมีการโหมกระพือข่าวลือการย้ายทีมอย่างหนักว่ามิดฟิลด์ตัวรุกทีมแชมป์อาเซียน 2020 ของทีมชาติไทยชุดใหญ่รายนี้ตกเป็นข่าวการย้ายทีมเนื่องจากเจ้าตัวมีสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นครับและยังไม่ได้รับการตัดสินใจออกไปแต่อย่างใดจึงตีความได้ว่าเจ้ากันอาจจะย้ายมาเล่นในไทยลีกก็เป็นไปได้แต่นี่นะครับเจ้ากันรวมไปถึงชนะคงไม่มีชื่ออยู่ในข่ายทัพช้างศึกชุดใหญ่เพื่อลุยศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ระหว่างวันที่ 20 ธันวาคม จนถึงวันที่ 16 มกราคม ปี 2566 นะครับหลังรายแรกได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวนะครับส่วนรายหลังสุดแสดงเจตนารมณ์ไปก่อนหน้านี้แล้วว่าต้องการขอพักร่างกายอย่างเต็มที่หลังช่วงที่ผ่านมานะครับรำศึกมาตลอดทั้งสโมสรและนำทีมชาติ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 26 พฤศจิกายน